ผมขอแนะนำยาไรจากบริษัทโมคานะครับ บริษัทโมคาเป็นบริษัทที่อยู่ในวงการเคมีเกษตรมาค่อนข้างนานแล้ว เอาเท่าที่ผมรู้จักตั้งแต่สมัยเป็นเซลล์ก็น่าจะเกือบ 10 ปีแล้วที่เห็นแบรนด์โมคามา เขามียาไรแดงอยู่ตัวหนึ่งที่อยากจะเอามาให้ควายดำได้แนะนำกับเพื่อนๆหน่อย ตัวนี้ชื่อตัวโรคาครับ เป็นสารเฟนไพรอกซิเมตกลุ่ม 21A กลไกการออกฤทธิ์ของโรคาออกฤทธิ์ไปขัดขวางการสร้าง ATP ครับ ATP คือกระบวนการสร้างพลังงาน คือแมลงเนี่ยมันต้องมีพลังงานครับ มันถึงจะเป็นตัวเต็มวัยได้ทำให้ตัวไรไม่สามารถขยับตัวเคลื่อนไหวและกินอาหารได้ครับ คือมันโดนขัดขวางการสร้างพลังงานครับ พลังงานในตัวลดน้อยลง และบวกกับว่ามันทำให้ตัวไรแดงไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ มันก็จะตายไปในที่สุด ตัวโรคาหรือสารเฟนไพรอกซิเมตออกฤทธิ์แบบสัมผัสเก่งกับตัวแก่และตัวอ่อน แต่ว่าคุมไข่ไม่ได้นะ ต้องเป็นตัวอ่อนคลอดออกมาก่อน ตัวนี้ถึงจะออกฤทธิ์ได้ดี แต่ถ้าใช้คุมไข่เอาไปบวกกับสารเฮกซี่ไทอาซ็อกก็ได้ เป็นยาไรแดงสูตรเย็นพ่นกับพืชได้ทุกชนิด โดนยอดอ่อนได้ โดนใบอ่อนได้ โดนลูกเล็กได้ ไม่มีผลกระทบกับใบอ่อนหรือลูกอ่อนนะครับ ผสมกับยาตัวอื่นได้ หาซื้อได้ตามร้านจำหน่ายของบริษัทโมคาเคมีคอล ฝากเพื่อนๆไว้อีกหนึ่งตัวนะสำหรับตัวโรคา สารเฟนไพรอกซิเมตสารกำจัดไรแดงตัวเก่งอีกหนึ่งตัว จากบริษัทโมคาเคมีคอลฝากด้วยนะครับสำหรับตัวโรคานะครับ นี่เลยครับ